นิทานเรื่องต้นหอมกับผักกาดไปโรงเรียน
เช้านี้สดใส วันแห่งการเริ่มต้นใหม่ สองแฝดพี่น้องเข้าเรียนเป็นวันแรก คุณแม่เข้ามาปลุกเด็กๆแต่เช้า
ตื่นได้แล้วเด็กๆ ไปโรงเรียนวันแรกต้องสนุกมากๆแน่เลย
ตื่นแล้วค่ะคุณแม่
ตื่นแล้วครับ
ต้นหอมลุกออกจากเตียงอย่างว่องไว อาบน้ำแต่งตัวโดยเร็วพร้อมไปโรงเรียน แล้วเดินมาปลุกผักกาดที่สะลึมสะลืออยู่ไม่ยอมลุกออกจากเตียง ตื่นได้แล้วผักกาด เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสายเอานะ คุณแม่เรียกรับประทานอาหารเช้า มีเพียงต้นหอมที่ลงมารับประทาน
สายแล้วผักกาด รถโรงเรียนจะมาแล้ว รีบลงมาทานข้าวเร็ว เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ
เสียงแม่ตะโกนเรียกผักกาดให้รีบเร่ง ผักกาดรู้ตัวว่าสายแล้วจึงรีบอาบน้ำลงมา แต่ไม่ทันรับประทานอาหารเช้า รถโรงเรียนมาเสียก่อน เปิดเรียนวันแรกอาจจะต้องปรับตัวหน่อย แต่ทั้งคู่ก็เข้าเรียนได้ตรงเวลาและตั้งใจเรียน กลับจากโรงเรียน คุณแม่มายืนต้อนรับพร้อมถามลูกๆทั้งสองเกี่ยวกับการเข้าเรียนวันแรกที่โรงเรียน
เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ ไปโรงเรียนวันแรก
สนุกมากเลยค่ะคุณแม่ ต้นหอมอะอยากตื่นไปโรงเรียนทุกวันเลย ต้นหอมกล่าว
ทำไมผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับคุณแม่
ผักกาดพูดด้วยสีหน้าที่เศร้า แม่จึงถามด้วยความห่วงใยว่า
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ๊ะลูก เล่าให้แม่ฟังได้นะ
เมื่อเช้าผมหิวมาก เห็นแซนด์วิชวางอยู่บนชั้นวางกระเป๋าที่โรงเรียน ผมเลยหยิบมากิน หลังจากนั้นมีเพื่อนคนนึงก็ถามหาแซนด์วิชที่วางอยู่บนชั้นวางกระเป๋า ผมเลยบอกไปว่าผมกินแซนด์วิชชิ้นนั้นไปเอง หลังจากนั้นมาเพื่อนๆก็ต่างพากันไม่คุยไม่เล่นกับผมอีกเลย ผมจึงรู้สึกเศร้าครับ
คุณแม่จึงปลอบใจและสอนผักกาดว่า
การที่ลูกไปทานของคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะลูก ควรขออนุญาตเจ้าของก่อน แม่รู้ว่าลูกไม่ได้ตั้งใจ แต่ลูกควรไปขอโทษเพื่อนๆ และเอาขนมไปแบ่งเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้ดีไหมจ๊ะ แล้วตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ไปเนี่ย ลูกควรที่จะรีบตื่นแต่เช้ามาเตรียมตัวไปโรงเรียน เราจะได้รับประทานอาหารเช้าได้ทันเวลาด้วยนะ
ตั้งแต่นั้นมาผักกาดก็ปรับปรุงตัว มีวินัยและรู้จักแบ่งปันมากขึ้น และอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข
แล้วนิทานก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนำเอาพฤติกรรมทั้งดีไปเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ควรทำนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ